ตอนนั้น
เอ่อตอนนั้นเริ่มสนใจการเมืองเนี่ยก็เพราะว่าย้ายไปนิวซีแลนด์
อืม
แล้วไปอยู่กับ Homestay Family แล้วซึ่งสมัยตอนนั้น หนึ่งเก้าเก้าสอง หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ยมันก็มีทีวีอยู่ไม่กี่ช่องที่นิวซีแลนด์สามช่อง ช่องหนึ่งดูรักบี้กับคริกเก็ตช่องหนึ่งดู Home and Away Home and Away ก็คล้ายๆกับ Beverly Hills ไนโอทูวันโอ ของออสเตรเลีย
อืม
แล้วก็มีประชุมสภาเยอะหน่อยอ่าแม่บ้านชอบดูผมก็ดูตาม
อืม
แล้วก็เห็นอ่า Prime Minister ตอนนั้นชื่อจิมโบเจอร์มั้งก็เป็นคนพูดเรื่องเกี่ยวกับนโยบายทำบริหารในสภาก็เริ่มเข้าใจว่าการเมืองคืออะไร เพราะตอนก่อนหน้านั้นอ่ะสิบสิบเอ็ดขวบอ่ะเรา
ใช่
ไม่ได้สนใจเรื่องอะไรพวกนี้เท่าไหร่แล้วก็กลับมาเมืองไทยก็ไปอยู่ที่ธรรมศาสตร์
อ่า
แต่ว่าพี่อยู่ บี อี
ใช่
ผมอยู่ บี บี เอ
อืม
ก็คือพาณิชยศาสตร์และการบัญชี ซึ่งพาณิชยศาสตร์การบัญชีก็คืออยู่หน้าสนามฟุตบอลที่เกิดเหตุการณ์
ใช่
หก ตุลา
อืม
ใช่ไหมเกิด massacre ขึ้นตอนนั้นอ่าก็เลยเริ่มสนใจการเมืองไทยนะตอนนั้น
อืม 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 แต่อะไรคือจุดที่มันรู้สึกว่า I have I want to do this
โอ้ก็น่าจะประมาณตอนที่เข้าเข้าทำเนียบรัฐบาลแหละตอนที่อยู่กระทรวง
เพราะว่าเพราะเพราะความหวานเนี่ยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืมอืม
บางคนบอกว่า I want the money
อืม
บางคนว่า I want the power
อืม
บางคนอาจจะว่า I want to help people คือคือแต่ละมิติมันไม่เหมือนกันของของทีม
อ่า I wanna try คือผมอยากจะลอง ผมเชื่อว่าประเทศไทยทำได้ แล้วผมก็เชื่อว่าผมทำได้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าไปอยู่เห็นภาพในกระทรวงใน government house ไปอยู่ในสภาในฐานะที่เป็นคนจด minute ประชุมไกลๆข้างหลังเนี่ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาทำได้ ผมก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด the country can and I can
อืม
so ก็เลย I wanna try ถ้าจะตอบคำถามพี่ว่า
อืม
I want to อะไร
I want to try
Yeah.
ก็ต้องยอมรับว่า อันนี้จากการที่พี่ถามคนรอบข้าง โดยเฉพาะพนักงานสาวๆของเรา เขาบอกว่าหนูชอบพรรคนี้เพราะว่าคนหล่อมากเลยค่ะ อันนี้ก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเลือกเพราะว่าเหตุผลคือหน้าตาดี
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยถามทีมว่าเคยได้feedback มาบ้างไหม ว่าบางคนอาจจะเลือกอยู่ไม่ใช่เพราะ policy แต่ก็แค่หน้าตาดี
ผมว่าต้องถามกลับก่อนว่าหล่อตรงไหนตอนนี้ <laughs> รู้สึกว่าแบบโอ๊ยทำไมมันโดนทั้งเหี่ยวทั้ง
เขาเขาดึงฟุตภาพเก่าๆในอดีตมาหมดเลยนะ
เอ่อก็คงจะเป็นภาพในอดีตอันนั้นก็อันนั้นก็คงจะเป็นอดีตไปแล้วครับตอนที่ได้เป็นทั้งหัวหน้าพรรคเป็นทั้งอดีตสสบัญชีรายชื่อเป็นทั้งแคนดิเดตนายกเป็นทั้งพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วย
อ่า อ่า อืม เออ
แค่สี่อันนี้ที่มันผสมกันอยู่ใน sentence เดียวกันเนี่ยผมว่าพี่วูดดี้ก็ไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนนะ
เออเออ ไม่เคย ไม่ เคย ไม่เคย
The single dad prime minister <laughs> candidate เนี่ย
เออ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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ มีเวลาอยู่กับเรื่องทำงานให้ดีเรื่องเกี่ยวกับคิดนโยบายดีเสร็จจากพี่วูดดี้เดี๋ยวก็จะต้องบินลงภูเก็ตอีกวันต่อมาก็จะต้องไปจันทบุรีแล้วก็จะต้องไปหลายๆที่เนี่ย
อืม อืม
มันไม่มีเวลาที่จะมาแบบดูแลตัวเองอะไรทั้งหลายหรอกแล้วก็ผมก็ยังเชื่อว่าคนจำนวนมากที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะว่าวิธีคิดของผมคือคิดว่าการเลือกตั้งนี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของผม
อืม
หรือว่าไม่ใช่เรื่องของพรรคแต่มันเป็นเรื่องของของคนทุกคนมันถึงได้รับการสนับสนุนขนาดนี้คือทุกคนเนี่ยเวลาลงมาใช่มาถึงปุ๊บก็จับมือได้เจอคุยกันดีใจที่ได้การขอถ่ายรูปหน่อยอะไรอย่างนี้หน่อยเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับการทำแคมเปญเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะคุยกับผมเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่องงบประมาณในชนบทเขาห่วงเรื่องแรงงาน ไรเดอร์เขาห่วงเรื่องสวัสดิการสัตว์เขาห่วงในเรื่องคือมันไม่แทบจะไม่ใช่เรื่องที่ผมพูดในรายการเรื่องเกี่ยวใหญ่ๆกับโอการปฏิรูปเศรษฐกงเศรษฐกิจอะไรที่มันเป็นภาพที่มันจับต้องไม่ได้แต่มันเป็นภาพที่มันทำให้เขานอนไม่หลับเมื่อคืน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าแน่นอนว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันจับมือกันเหมือนเป็นมนุษย์กับมนุษย์แต่ในขณะเดียวกันเบื้องหลังอันนั้นนะมันมีความหวังที่อยู่ข้างหลังไม่ว่าจะเป็นพนักงานของพี่มุดดี้ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านที่มาขอถ่ายรูปกับผมก่อนที่ผมจะเดินเข้ามาหาพี่เมื่อกี้ผมคิดว่าเขากำลังคิดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาต้องจากบ้านมาอยู่ที่นี่ว่าทำไมถึงเขาไม่สามารถที่จะอยู่ใกล้กับพ่อแม่ทำไมเขาต้องรอสงกรานต์ทุกปีเขาถึงจะได้กลับไปอยู่บ้านแล้วทำไมเขาไม่ได้มีงานทำในทั่วประเทศไทยเหมือนคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันอยู่ในใจของเขาอยู่แล้วเขาอยากจะฝากความหวังกับเราไว้เพียงแต่ว่าแน่นอนนะมันก็ไม่ได้มาในฟอร์มบอกว่าฉันมันก็คงไม่มีอะไรที่เป็น
อืม
direct ว่าฉันจะเลือกคุณก็ต่อเมื่อคุณทำให้สกลนครดีขึ้นนะ
อืม
เมื่อคุณทำให้พี่น้องชาติพันธุ์ได้รับสัญชาติไทยนะหรือทำให้สมรสเท่าเทียมผ่านนะ
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มาในฟอร์มของความเป็นมนุษย์กับมนุษย์จับมือทักทายกันถ่ายรูปกันให้กำลังใจละกันชมกันละกัน
อืม เมื่อกี้พูดถึงครอบครัวแล้วก็จำได้ว่าหลายปีที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสแยกทางกับต่ายแล้วก็เป็น single dad
ครับ
แต่ทราบว่าตอนนี้ก็คือทั้งฝั่งพ่อและฝั่งแม่ก็ได้มีโอกาสช่วยกันดูแลลูกนะตอนนี้ใช่ไหมครับลูกเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ครับ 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 เอ่อก็ครอบครัวเป็นอย่างนี้ก่อนก็คือว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สามีภรรยากันแล้วแต่ก็ยังเป็นพ่อกับแม่ของลูกตลอดไป
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้พี่พิมพ์เจ็ดขวบ
ครับ
นะครับก็ปสองก็เริ่มรู้เรื่องมากขึ้นแล้วก็สนุกกับการช่วยพ่อหาเสียงพอสมควร
ยังไง
นะครับอ่าเป็นลูกยกครับมีแม่ยกแต่ของผมมีลูกยก <laughs> ของพวงมาลัยเนี่ยเขาชอบมากเลยดาวเรืองสีเหลืองๆใหญ่ๆแบบ
<laughs> เออเออเออ
very vibrant เนี่ย
เออ
แล้วก็จะเอามาคล้องให้พ่อก่อนพาใส่บ้างใส่เสื้ออยากให้พี่เลี้ยงไปหาเสื้อที่เป็นสโลแกนหน้าพ่อบ้างแล้วก็โรงเรียนก็คงอยู่แถวๆเนี่ยแหละโรงเรียนอยู่แถวๆไอ้ที่เราถ่ายอยู่เนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันก็จะมีป้ายของว่าที่ผู้สมัครเขตนี้
ครับ
แล้วก็มีรูปของพ่ออยู่
ครับ
ก็จะโดนแซวบ่อยหน่อย
เออ
ครูก็บอก hey that's Pim's dad right there
อืม
แล้วแบบเพื่อนก็บอกคนนั้นพ่ออยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยก็
เล่าให้เขาฟังไหมว่าไอ้กำลังทำพ่อกำลังทำอะไรอยู่ต้องอธิบายให้เขาฟังไหม
ผมว่าเพิ่งจะมาเริ่มสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยที่เขาจะเริ่มเข้าใจมากแต่ก่อนหน้านั้นก็คือบอกพ่อไปทำงานนะลูกเดี๋ยวพ่อกลับมาพ่อไปทำงานนะเดี๋ยวรอนะอาบน้ำรอนะเดี๋ยวกลับบ้านมาแล้วเดี๋ยวเล่านิทานกันแล้วก็รีบหลับพรุ่งนี้ตื่นหกโมงครึ่งอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าใจว่าแค่พ่อต้องไปทำงานแล้วเขาไปโรงเรียนเพิ่งสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยที่เขาจะเริ่มถามว่าไอ้งานของพ่อเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แล้วก็คือพ่อต้องการที่จะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นหรือหรืออะไรเงี้ยแล้ววิธีที่ผมกำลังมานั่งคิดนะพอพี่ถามผมเลยนึกขึ้นมาในหัวได้คือเวลาลงพื้นที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจะนะสงขลา
เหรอ อืม อืม อืม
ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นชัยภูมิไม่ว่าจะเป็นกัลยาณิวัฒนาที่เชียงใหม่ที่เคยพาเขาไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะได้ไปเจอโรงเรียนแล้วผมก็จะพาเขาเข้าไปอยู่ในโรงเรียนในแต่ละพื้นที่ที่ผมต้องเข้าไปเยี่ยมเนี่ยเด็กก็จะเข้าไปดูว่าโอ้โห อ๋อห้องเรียนของนี้ที่นี่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมก็จะอธิบายให้เขาฟังว่าโอเคเราอยากจะให้ไอ้การศึกษาเนี่ยมันไม่แพงจนเกินไปมันฟรีจริงแล้วก็ทำให้เกิดความเท่าเทียมกันทั่วประเทศไทยให้ได้เปลี่ยนจากภาษาถ้านักการเมืองใช้คำว่าเรียนมากได้น้อยให้ไปเรียนเน้นได้มากก็จะอธิบายให้เขาเป็นภาษาของเขาบอกว่าก็การบ้านที่ทำให้มันพอดีพอดีจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วก็จะได้เรียนรู้ไอ้โอกาสที่จะมาเรียนรู้นอกห้องอย่างที่เราทัวร์นกขมิ้นอย่างเงี้ยลูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะอธิบายให้เขาฟังซึ่งแล้วเขาเข้าใจมากขึ้นตรงที่ว่านอกจากจะสนับสนุนเนี่ยแล้วก็ให้
อืม
space พ่อคือกลับมาปุ๊บบอกพ่อไปอาบน้ำใช่ไหมอ่าแล้วเดี๋ยวพอพ่อหายเหนื่อยเมื่อไหร่ wind down เมื่อไหร่แล้วกลับมาหาหนูนะหนูรอในห้องคือไม่ใช่ว่าแบบกลับบ้านมาแล้วแบบพ่อทำอย่างนี้ให้หนูอย่างนี้อย่างนี้ให้หน่อยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกดีใจมากแล้วรู้สึกเฮ้ยทำไมทำไมลูกเก่งขนาดนี้เนาะเขาเขาเข้าใจว่าอ่าเขาเห็นหน้าเราเดินกลับเข้ามาเขาก็คงรู้ว่าเราเหนื่อยเอาน้ำมาให้ขวดหนึ่งด้วยนะเมื่อวานอ่ะ
อืม อ๋อเหรอ
เอาเอาน้ำมาให้คนหนึ่งเอ่อเอาวิตามินซีล็อกมาให้อีกขวดหนึ่ง <laughs> วิตามินสักอย่างแต่จำไม่ได้ยี่ห้ออะไร ที่อยู่ในบ้านแล้วก็ให้เดินบอกว่าโอเคพ่ออยู่ไป
เออ
shower นะแล้วเดี๋ยวรออ่านหนังสือรออยู่ในห้องเขาเสร็จเมื่อไหร่เราก็กลับมาคุยกันนี่มัน
เออ เออ
เขาก็ใจเขาใจเราดีพอสมควรถึงแม้ว่าจะเป็น single dad ที่ผ่านมาแล้วไอ้ข้อกังวลที่ผ่านมาว่าลูกเราจะโตขึ้นมาเป็นยังไงไอ้นี่ก็เบาใจไปได้พอสมควรสำหรับผม
เออ เจอกันทุกคืนไหม
เกือบเกือบก็เกือบทุกคืนนะ
เราเราคุยอะไรกันก่อนนอน
เริ่มมาก็คงถามบอกว่าเอ่อวันนี้มีอะไรดีๆบ้าง Anything good that happened to your day? Did you do anything kind to anyone?
อืม
Did anyone make you upset? ใช่ไหม
อืม
ก็เป็นแปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าวันนี้มีเหตุการณ์ดีๆอะไรบ้างที่โรงเรียนวันนี้ได้ทำอะไรดีๆให้กับเพื่อนหรือมีเพื่อนทำอะไรดีๆให้กับพี่พิมพ์บ้างแล้ววันนี้มีใครทำให้เสียใจอะไรไหมหรือไม่พอเสร็จแล้วก็วันนี้จะอ่านนิทานเรื่องอะไรซึ่งคำตอบเนี่ยจะเป็นคำตอบเดิมประมาณสี่สิบคืนติดกันนะพี่
คือเรื่อง
เอ่อเอลซ่าแอนนาเรื่อง ไอ้ Caterpillar คุณกระรอกส่งไปรษณีย์เป็นของญี่ปุ่น
และ อ่า
ขับรถเที่ยวกันของญี่ปุ่นอะไรเขาจะเขาจะชอบของเขาอ่ะ
แล้วทีมก็ต้องอ่านเรื่องเดิม
ก็ก็ต้องก็ต้องกลืนเลือดตัวเองแล้วก็เอาอีกแล้วเหรอลูกไม่เอาเรื่องอื่นนี่พ่อมีเรื่องอื่นตั้งเยอะตั้งแยะนะสนุกกว่าลองอ่านดูใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เขาก็จะชอบอะไรซ้ำๆเพื่อให้เขารู้สึกอาจจะเขารู้สึกเป็น routine สบายใจเพราะว่าเด็กศูนย์ถึงหกขวบเนี่ยความเป็น routine สำคัญที่สุดแล้วถ้าเกิดเป็นครอบครัวที่ครอบครัวไปต่อไม่ได้หย่าร้างกันแยกบ้านกันเนี่ย